สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเอาของเตรียมขึ้นรถนะครับ มอเตอร์ไซค์ น้องแอนนะครับ เพื่อจะไปส่งที่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ของ ที่จะไปฝากนะครับ ก็มีทั้งมะขามทั้งมะม่วงทั้งผักไฮโดรนะครับ ฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เด็กหนูดิ อ่ะหวัดดีก่อน หวัดดี
สวัสดีค่ะ
อ๋อถือไป
ดูของฝากแล้วใช่ไหม ค่ะ
แล้ว
วันนี้จะพาเดินไปดูสวนผักนะคะ ชมบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นผักเอาไปฝากนะคะ จะเป็น ผักกรีน เอาไปกินกับเมี่ยงปลาเผา
ก็ยกขึ้น
นี่เอารถมาไซไปด้วยนะคะ <laughs> รถมาไซไปด้วย ได้ไว้ขี่กับแม่สำ
นี่เบี้ย
อันนี้เป็นเบี้ยอนุบาลนะคะ เป็นเบี้ยแยกเบี้ยต้นเล็ก พอใหญ่แล้วก็ค่อยเอาไปปลูกบนรางใหญ่นะคะ <laughs> พาชมสวนผัก Wi-Fi ถึงเวลาพ่อทางนู้นนะ ภาพตัดอีกนะเมื่อวาน
ไม่เราถ่ายเป็นวิดีโอ
อ๋อ
แค่ 10 นาที
นะคะ
เดินก่อน
นี่เป็น ผักเป็นกรีนนะคะ กำลังโต เดินชมบรรยากาศ
เมื่อวานนี้มัน Wi-Fi
Wi-Fi ไม่ถึง
ไม่ถึงก็เลย
อันนี้เป็นโอ๊ก red oak ใช่ไหมพ่อ อันนี้เป็น butter
บัตร
อันนี้เป็นอะไรนะ
เลโค
red call อันนี้เป็นฟิเล อันนี้ฟิเล อันนี้ green oak green อันนี้เป็น cos ใช่ไหมพ่อ
อันนี้คอร์สอันนี้คอร์ส
อันนี้ cos นะคะ
เดี๋ยวให้มุมดูมุมกว้างๆว่าทั้ง
แบบ ดูกว้างๆ
หมดก็มันยังไม่มีหลังคา
ค่ะ บรรยากาศยามเย็น <laughs> อากาศเย็นสบาย ตะวันกำลังตกดินตะวันสีแดง มาชมบ่อปุ๋ย บรรยากาศเป็นทุ่งนานะคะ อากาศเย็นสบาย
นี่แม่ไม่ขอคอขาดนะครับจะเลยเห็นไหม มีขอ
นี่ก็จะเป็นบ่อนะคะ บ่อปุ๋ย บ่อปุ๋ยลึกมาก บ่อปุ๋ยนะคะ นวลตะวันกำลังตกดินพอสวย ไป เดินชมบรรยากาศ ยามเย็น ตะวันตกดินกำลังสวยเลย
ถึงนู่นประมาณ3 โมงบอก
พอออกจากนี้
ประมาณตี 5
อ๋อออกจากบ้านประมาณตี 5นะคะ ถึงนู่นประมาณ 2-3 โมงเช้านะคะ ก็ เอามะขามไปฝากแล้วก็หัวผักกาดแล้วก็มีผัก แล้วก็มียอดฟักมงลูกฟักมงน้ำเสาวรส นะคะ มีของฝากเยอะแยะมีมะม่วง <laughs> มะม่วงไปให้แดนเซอร์กินกันนะคะ มีมะขามไปฝากแม่ๆไปฝากบอสไปฝากแม่สุภาพนะคะ ไปฝากยายแหลมยายจื้น แม่ติ๋ม แม่สำ โน่นดูตะวันตกดินกำลังสวยเลยอะ
ตรงนี้คือบ้านที่นอนอยู่กลาง
กังหันลมนะ เหลียวไปจะเป็นกังหันลมนะคะ ตรงนู้น บรรยากาศยามเย็น นี้ก็จะเอารถกระบะไปนะคะ เพราะว่าเอารถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย จะได้มีมอเตอร์ไซค์ขี่กับแม่สำ <laughs> ลุงเหลือมาออกกล้อง
เดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นกันก่อน
เดี๋ยวเตรียมเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นหนูจับกล้องให้ แล้วน้านั้นน่ะ
เดี๋ยวไปตลาดซื้อของ
พ่อจะยกไหวหรือคนเดียว ลุงเหลือยกกับลุงเหลือค่ะ นี่ก็จะเตรียมมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วนะคะ มอเตอร์ไซค์ขึ้น เดี๋ยวค่อยเอาหมวกกันน็อกใส่ ขึ้นก่อน เอาไปดำนี่ไม่เอาไป
ลงมา
ลงระวังล้อนะล้อมือเด้อ มอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะคะ มอเตอร์ไซค์ไปขี่
รอดู
ค่ะ
ว่ามันเดิน
สวัสดีค่ะนี่กำลัง มัดรถนะคะ เอารถไปด้วยนะคะ ไว้ไปขี่เวลา ไปซ้อมแล้วก็ไป ตลาดอะไรเงี้ยนะคะ ไปกับแม่สำนะคะแล้วก็เผื่อน้องๆคนไหนไม่มีรถก็จะได้ ใช้ด้วยกันได้อะไรบ้างนะคะ มีของฝากก็จะมีมะขามหวานนะคะ เป็นของประจำจังหวัดเพชรบูรณ์มะขามหวาน พันธุ์สีทองนะคะ ก็จะมีหัวผักกาด แล้วก็มะม่วงเอาไปฝากแดนเซอร์
ก็อยู่บ้านก็
แดนเซอร์
ยอดฟักกับลูก
แล้วก็มียอดฟักมงลูกฟักมงแล้วก็น้ำเสาวรสใช่ไหมพ่อแล้วก็มีผักไอ้กรีนนะคะไปกินกับเมี่ยงปลาเผา ไปฝาก <laughs> พี่ๆที่โดมด้วย ผักนะคะเป็นกรีนนะคะกินกับเมี่ยงปลาเผานะคะอร่อย
อันนี้เวลาเข้ามาดูงานก็จะใช้เวทีนี้ เวลาเข้ามาดูงาน
อ่ะพอพูดนะ
อันนี้คือ ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มนะครับเวลาแขกมา ดูงานดูอะไรก็จะใช้เวทีนี้แล้วก็เครื่องเสียงอยู่ใต้ถุนบ้าน ใช้ไมค์เสียงค่อนข้างดังแต่ว่าช่วงนี้โควิดมันเยอะ นะครับก็เลยงดนะครับถือว่างดถ้าเหตุการณ์ปกติก็จะรับงานในการดูงาน ศึกษาดูงานของอบต.หลายๆที่นะครับ เดี๋ยวมัดรถกันแป๊บหนึ่งนะครับมาพูดไปก่อนเดี๋ยวพ่อมัด
ตอนนี้กำลังเอารถขึ้นแล้วนะคะจะมีรถมอเตอร์ไซค์เอาไปไว้ขี่กับแม่สำนะคะไว้ขี่กับเพื่อนๆน้องๆใช้ด้วยกัน นะคะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม
ค่ะขอบคุณ FC แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ มหาสารคามนะคะตำบลบ้านแพงค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องแนวดี
อย่าลืมกดติดตามช่องแนวดี พรมประศรีนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ